รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Monday, Tuesday, Wednesday, Friday, everything is going my way. I feel so good, I feel I'm understood.
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมพบกับมะปรางนะคะ กับรายการ Easy Wednesday ค่ะ ทางช่อง ห้า ค่ะ ทุกวันพุธบ่ายๆดีๆ อย่างนี้นะคะ วันนี้นะคะเรามีกิจกรรมมีอะไรมากมายเลยนะคะอย่างนั้นคุณผู้ชมอย่าเพิ่งไปไหนนะคะ ช่วงแรกของเรานะคะ เราจะไปพบกับน้องมิวนะคะ ซึ่งจะมีข้อมูลดีๆ เกี่ยวข้องกับเรื่อง ว่าจะทำยังไงให้อาชีพมั่นคงได้นะคะ กับ Easy Life by ออมสินค่ะ
ช่วง Easy Life by ออมสิน
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ ในช่วง Easy Life by ออมสินกับมิ้วเขมสอนหนูขาวค่ะ วันนี้มิ้วอยู่ย่านเมืองทองธานีนะคะ จะพาคุณผู้ชมมาชิมอาหารญี่ปุ่นขึ้นชื่อ ที่ลูกค้าต่างยกนิ้วให้ ทั้งในเรื่องของความอร่อยและความมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่ร้านซูชิเฮาส์ค่ะ และตอนนี้นะคะมิวก็มานั่งอยู่กับน้องเมย์เจ้าของร้านซูชิเฮาส์แล้วนะคะ น้องเมย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
น้องเมย์คะแน่นอนชื่อร้านซูชิเฮาส์ก็เน้นซูชิเป็นหลักเนาะ
ใช่ค่ะ
นอกจากนี้มีเมนูอื่นๆอะไรอีกบ้างคะ
ก็จะมีนอกจากซูชิก็จะเป็นซาชิมินะคะ แล้วก็เป็นโรลต่างๆค่ะ
ค่ะเห็นว่ามีอาหารเป็นเซตด้วย
อืม ใช่ มีเป็นเซตด้วย มีทั้งซูชิซาชิมิเซตมาพร้อมซุปสลัด
แล้วถ้าหากถามว่าเมนูเด็ดของที่ร้านใครมาแล้วต้องสั่งคืออะไรคะ
โหเมนูเด็ดของที่ร้านต้องเป็นซากุระโรลนะคะ
พี่มิ้วมาถึงร้านแบบนี้ต้องขอลองชิมหน่อยแล้วล่ะ
ได้เลยค่ะ
เราต้องเตรียมเครื่องปรุงเตรียมอะไรบ้างคะ
ค่ะอย่างซากุระโรลเนี่ยเราต้องมีข้าวญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็มีสาหร่าย จากนั้นเราก็มาโรลกัน
ค่ะ
แล้ววัตถุดิบเนี่ยก็จะมีเป็นปูอัดนะคะ แล้วก็มีปูอัดทอด
ค่ะ
ข้างในซูชิเนี่ยก็จะต้องมีครีมชีสด้วย
ค่ะ
พอเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วก็จะโรยโรยด้วยเออเป็นเขาเรียก snowflake อะค่ะ จะเป็นซากุระโรลเหมาะสำหรับ
ค่ะ
summer
นอกจากหน้าตาน่ารับประทานแล้วนะคะ ต้องบอกน้องเมย์เลยว่าอร่อยมากๆ ครีมชีสเข้มข้นดี แล้วก็ส่วนผสมกำลังลงตัวเนอะไม่มีอะไรมากไปน้อยไปคือกำลังพอดีเลย
อ๋อขอบคุณค่ะ
แต่ละวันนี่ลูกค้าเข้าร้านเยอะขนาดไหน
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นครอบครัวนะคะ ก็ประมาณ แปดสิบ คนต่อวัน
แปดสิบ คนต่อวันลูกค้าเยอะแบบนี้รายได้ดีขนาดนี้มีการบริหารจัดการกับรายได้ยังไงบ้างคะ
ใช่ค่ะ รายได้ก็จะแบ่งเป็น สอง ส่วนนะคะ ส่วนหนึ่งก็จะเอาไปใช้หมุนเวียนในร้านนะคะ จ่ายค่าใช้จ่าย ส่วนอีกส่วนหนึ่งก็จะฝากไว้กับธนาคารออมสิน เป็นบัญชีเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ สิบเอ็ด เดือนกับธนาคารออมสิน เพราะว่าเขาให้ดอกเบี้ยสูงถึง สามเปอร์เซ็นต์ ต่อปี และไม่หักภาษีด้วย เรียกว่าคุ้มค่าแล้วก็ถูกใจมากๆเลย
หากคุณผู้ชมสนใจใช้บริการเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ สิบเอ็ด เดือนได้ดอกเบี้ยสูงเหมือนกับน้องเมย์สามารถสอบถามไปได้ที่ธนาคารออมสินทุกสาขานะคะ หรือว่าที่ call center หนึ่ง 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 ห้า ก็ได้ค่ะ รับฝากถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้นะคะ แล้วกลับมาพบกับมิวได้ใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ มิวและน้องเมย์ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย บัตรออมสินวีซ่าเดบิต ถอน โอน จ่ายได้ทุกที่ทุกเวลา สอบถามโทร หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้า
สนับสนุนโดย ซอสปรุงรสตราเด็กสมบูรณ์ขวดเพชรใหม่ เบา ตกไม่แตก ราคาประหยัด ไร่ทิพย์ธัญพืชสะอาด คัดจากไร่ Healthy Made เหมาะสำหรับคนรักสุขภาพทุกเพศทุกวัย เครื่องปรุงสำเร็จไอเชฟ รับประกันความอร่อย ด้วยยอดผลิตกว่า สิบ ล้านซอง เอ เจ ดี วี ดี Home Theater และเครื่องเล่นคาราโอเกะ เตาแก๊ส Lucky Flame รับประกันวาล์วเปิดปิดแก๊ส ห้า ปี ยาหม่องตราถ้วยทอง มิตรคู่เรือน เพื่อนคู่ครัว
ในช่วง Easy Menu วันนี้นะคะ เราก็จะทำสูตรซึ่งถือว่าใกล้บ้านนะคะ แต่ไม่ใช่อาหารไทยมันวันนี้ค่ะเราจะทำอาหารเวียดนามนะคะ อาหารเวียดนามเนี่ยเราจะขึ้นชื่ออยู่แล้วว่าดีต่อสุขภาพนะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็ทำง่ายแล้วได้ทานผักเยอะด้วย อันนี้นะคะเขาเรียกว่ามันโหนะคะของเวียดนาม เราก็เริ่มลงมือทำเลยนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ เราใส่น้ำมันลงไปนิดนึง ผัดกระเทียมนะคะให้หอมไม่ต้องให้เหลืองมากนะคะแล้วพวกเดี๋ยวจะไหม้นะคะเพราะเราต้องใส่ไก่ลงไป
Que haces a mí me parece una hazaña. Me besaste esa noche cual si fuera el único día de tu boca.
ถ้าอยากเปลี่ยนเป็นอาหารทะเลเป็นปลาเป็นกุ้งก็ได้นะคะปลาเนื้อขาวได้ หรือว่าถ้าเป็นมังสวิรัติก็เปลี่ยนเป็นเจได้เป็นมังสวิรัติก็เปลี่ยนเป็นเต้าหู้ได้เลยค่ะ
Nerviosa, I'm addicted to you, porque soy
วันนี้นะคะเราก็จะปรุงรสด้วยค่ะซีอิ๊วขาวนะคะสูตรหนึ่งนะคะอันนี้นะคะใช้ได้ทุกอย่างแล้วมันจะไม่เปลี่ยนสีไก่ด้วยนะคะมันจะทำให้รสชาติดีกลมกล่อมไม่เค็มเกินไปนะคะ แต่กลิ่นหอมขึ้นมาทันทีเลยนะคะ แล้วเราก็จะใส่พริกไทยขาวนิดนึงนะคะ
Por el puro placer de flotar, ahora sí me llevo la corriente.
พอไก่เริ่มสุกแล้วเราก็สามารถที่จะใส่ถั่วลงไปเรามีถั่วที่คั่วนะคะคั่วแห้งก็ได้นะคะหรือว่านี่แบบทอดแล้วก็ไม่ใส่เกลือนะคะใส่ลงไปค่ะ
No te acuerdas de nada. Son tus manos de hombre y el olor de tu espalda.
แล้วก็ปิดไฟเลยค่ะแค่นี้นะคะก็เสร็จแล้วตอนนี้เราสามารถที่จะมาจัดจานได้เลยนี่นะคะเราก็เตรียมผักกาดแก้วนะคะก็พอผักกาดแก้วนี่เอาออกมาทีละใบพอดีคำนะคะแล้วก็ใส่ข้าวที่เราเตรียมเอาไว้ข้าวนี่ไม่ต้องร้อนนะคะขอข้าวแบบอุณหภูมิเพราะมันจะทำให้อุณหภูมิห้องเพราะมันจะทำให้ผักเนี่ยค่ะเหี่ยว แล้วก็สุดท้ายนะคะเพิ่มความหวานความเปรี้ยวแบบธรรมชาติเลยนะคะก็จะใส่ส้มลงไปค่ะ แค่นี้นะคะก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ อาหารเวียดนามนะคะแบบประยุกต์นะคะ ลองทำดูได้นะคะ ตอนนี้นะคะสัปดาห์หน้าเราก็จะมีสูตรนะคะของเพื่อนบ้านของเราอีกนะคะ ซึ่งทำง่ายนะคะ หาส่วนผสมง่ายด้วยนะคะ แต่ว่าเป็นอะไรที่หลากหลายนะคะ ไม่ต้องจำเจกับอาหารไทยอย่างเดียว เดี๋ยวพบกันคราวหน้านะคะกับ Easy Menu ค่ะ
Monday, Tuesday.
ช่วง Easy Life
บ่ายวันนี้พาคุณผู้ชมมาที่เซ็นทรัลพระรามเก้าค่ะ วันนี้มีนัดกับสุภาพสตรีสาวสวยนะคะ ใครก็ตามที่ติดอกติดใจร้านอาหารที่มีบรรยากาศแบบโตเกียวคาเฟ่ต้องที่นี่ค่ะ On the Table ค่ะ แล้วก็สาวสวยของเรารออยู่ด้านในค่ะ สวัสดีค่ะคุณเปิ้ลสวัสดีค่ะ
โอ้ยสวัสดีค่ะพี่เก๋
ค่ะ โอ้ยขัดจังหวะกำลังจะทานอาหารอยู่พอดีเลย
ไม่ขัดค่ะเดี๋ยวทานด้วยกันเลยดีกว่านะคะวันนี้สั่งอาหารมาเพียบเลยค่ะ
<chuckles> ค่ะ อืม ได้มาสักที On the Table นะคะ
ค่ะ ใช่แล้ว
ร้านนี้อาหารได้ยินว่าน่าทาน
อาหารก็อร่อยมากแล้วก็น่าทานมากด้วยนะคะอย่างนี้ค่ะเป็นโตเกียวสลัดนี
ค่ะ ค่ะ อืมแล้วมีอะไรอีกคะเนี่ย
่ อันนี้นะคะก็จะเป็นข้าวหน้าแฮมเบอร์กแกงกะหรี่นะคะอบชีสด้วย
อุ๊ย โอ้โฮ <chuckles> ค่ะ
อืม เป็นไงคะนี่อีกจานหนึ่งอันนี้สำหรับพี่เก๋เลยนะคะอันนี้ก็จะเป็นใช่สปาเกตตี้ซีฟู้ดนะคะ tomato sauce นั่นเองค่ะ
ออันนี้ก็น่าทาน เป็นซีฟูดเหรอคะ อื้อฮือ เอาล่ะค่ะ โอ้โฮ วันนี้นะคะบรรยากาศการคุยกันนี่บอกว่าชื่นมื่นแน่นอนเลยนะคะ อาหารอร่อยบรรยากาศดี แล้วก็มีเรื่องที่คุณผู้ชมอยากรู้ เพราะว่าเราจะคุยกับสุภาพสตรีสาวสวย
โอ้ยขอบคุณค่ะ
นะคะ ค่ะ ค่ะ จริง ๆ แล้วเนี่ยใคร ๆ เขาก็พูดกันว่า ถ้าเกิดว่าใครก็ตามเป็นลูกครึ่งมักจะเจอกับปัญหาพวกริ้วรอย ไม่รู้ว่ามันจริงหรือเปล่า
จริงๆแล้วเปิ้ลว่ามันไม่เกี่ยวเลยนะคะพี่เก๋แต่ว่าถ้าสำหรับตัวเปิ้ลเองแล้วเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าเราทำงานอยู่ในวงการบันเทิงมากกว่าแล้วก็อย่างที่ทราบกันอยู่ก็คือต้องแต่งหน้าทุกวันใช่ไหมคะแล้วก็โดนทั้งแสงแดดแล้วก็แสงไฟเวลาถ่ายละครถ่ายรายการนั่นก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้แบบว่าเราเนี่ยเกิดริ้วรอยที่ร่องแก้มใต้ตา
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืมเส คุณเปิ้ลดูแลยังไงคะ
จริงๆแล้วของเปิ้ลนี่ก็ดูแลพวกแบบเรื่องทั่วไปก็คือเรื่องทานอาหารเราก็จะทานอาหารที่แบบว่ามีประโยชน์ค่ะแล้วก็ดื่มน้ำมากๆพักผ่อนให้เพียงพออะไรอย่างเงี้ยค่ะอืมใช่แล้วก็จะมีแบบว่าเลือกทำทรีตเมนต์เสริมด้วยก็คือทรีตเมนต์ที่เปิ้ลทำเนี่ยนะคะต้องบอกก่อนก็จะเป็นพวกแบบว่าเอ่อลบเลือนพวกริ้วรอยที่ร่องแก้มแล้วก็ใต้ตาแล้วก็ต้องเลือกสถาบันนะคะที่จะเชื่อถือได้เครื่องมือนี่ก็ต้องทันสมัยด้วยค่ะอืม
อืม ประมาณนั้น ค่ะ ค่ะ อืม อืม แต่พอได้ยินคำว่า ทรีตเมนต์ เนี่ย ใคร ๆ ก็สงสัยว่า เออ ถ้าเราไปทำ ทรีตเมนต์ แล้วเราต้องออกมาทำงานทุกวันเนี่ยทรีตเมนต์
ค่ะ อืม
มันจะทำให้เราเกิดความระคายเคืองแพ้หรือเปล่า?
ไม่จริงๆแล้วพวกนี้นี่คือไม่เกิดเลยนะคะและยิ่งสมัยนี้เนี่ยวิวัฒนาการเนี่ยได้แบบว่าโอ้โฮล้ำไปแบบมากๆเลยอย่างเงี้ยใช่ไหมคะซึ่งเข้าไปเราเข้าไปทำเนี่ยนะคะสามารถออกมาทำงานได้เลยของเปิ้ลเนี่ยไม่ต้องแบบพักฟื้นเลยก็คือ
ค่ะ อืมค่ะ อืม
ขอนิดเดียวเพียงแค่เรียกแสงแดดที่แบบว่าจ้าๆเช่นพวกแบบกีฬากลางแจ้งหรือว่าการไปเที่ยวทะเลสักสองสามสองสามวันแรกหลังจากนั้นเนี่ยก็ทาพวกครีมกันแดดทาบำรุงเข้าไปนิดนึงก็สามารถืที่แบบว่าสวยใสปิ๊งได้แล้วก็ยังมีการทำทรีทเมนต์อีกอย่างหนึ่งด้วยนะคะเขาเรียกว่าทรีทเมนต์ฟื้นฟูระดับเซลล์ค่ะพี่เก๋ซึ่งสมัยนี้เนี่ยนะคะเราแบบว่าหายใจเข้าออกเนี่ยเอาแต่มลพิษเข้าไปในร่างกายทั้งนั้นเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะเราก็ต้องมีการแบบว่าดีท็อกเอาพวกแบบว่ามลพิษต่างๆพวกสารเคมีต่างๆที่มันตกค้างอยู่ในร่างกายของเราเนี่ยนะคะออกไปโดยการใช้แบบทรีทเมนต์เนี่ยเติมวิตามินเข้าไปในเซลล์นะคะพอร่างกายของเราเนี่ยสดชื่นจากข้างในแล้วเนี่ยนะคะก็จะทำให้ผิวพรรณของเราเนี่ยเปล่งปลั่งสดใสจากภายนอกทีนี้นะคะเราก็แค่แบบว่าทาแป้งฝุ่นบางๆเนี่ยก็สามารถออกจากบ้านได้แล้วค่ะ
ค่ะ ค่ะ อ ม <chuckles> ค่ะ อืม ค่ะ อืม ไป อา อืม อืม ดังนั้นก็หมายความว่าคุณเปิ้ลรู้สึกว่าตัวเองสวยขึ้น
ถ้าจะสวยขึ้นอันนี้แบบว่า
<chuckles> ค่ะ
ต้องให้คนอื่นเป็นคนตอบดีกว่านะคะพี่เก๋แต่ถ้าเกิดว่าถามเปิ้ลเนี่ยถ้าเรื่องพวกแบบว่าเอ่อร่องแก้มหรือว่าริ้วรอยใต้ตาเนี่ย
อือฮึ ค่ะ ค่ะ
ดูดีขึ้นชัดเจนแน่นอนค่ะเพราะว่าก็เอ่อเวลาเราทำเสร็จแล้วเนี่ยนะคะหลังทำเราจะมีเครื่องวัดความแตกต่างก่อนหลังค่ะเราสามารถดูได้เลยว่าร่องแก้มของเราเนี่ยนะคะจางลงกี่เซนแล้วก็แก้มเนี่ยยกขึ้นกี่องศานั่นเองค่ะอืม
อืม อืม ค่ะเพราะฉะนั้นจะพิสูจน์ให้ตัวเราแล้วก็คนอื่นได้เห็นด้วยถึงความเปลี่ยนแปลง
ใช่สามารถเห็นได้เลยจาก before and after ค่ะเราสามารถแบบรู้ได้เลยว่าแบบว่าเอ้ยเนี่ยนะเป็นหลักฐานชัดเจนให้เห็นเลยว่ามันแบบแตกต่างจริงๆค่ะอืม
อืม ค่ะ เอาละค่ะ คุณผู้ชมคะ นี่คือสุภาพสตรีสาวสวยของเรานะคะ ที่ให้คำแนะนำว่าเราต้องดูแลสุขภาพทั้งภายนอกและภายในถูกต้องไหมคะ ใครอยากสวยอยากดูดีช้าไม่ได้แล้วค่ะ วันนี้ต้องบอกว่าขอขอบคุณแขกรับเชิญของเราสำหรับประสบการณ์ดีๆค่ะขอบคุณค่ะ
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ทานได้หรือยังคะเนี่ย <laughs> ค่ะ
ลงมือเลยดีกว่านะคะ <laughs> นี่เดี๋ยวเปิ้ลตักอันนี้ให้พี่เก๋ดีกว่านะคะ
ค่ะ
The Skin Doctor สถาบันดูแลผิวหน้าและชะลอวัยจากประเทศออสเตรเลีย โทร ศูนย์สอง หกเก้าหก หนึ่งหนึ่งสองสอง
Monday, Tuesday.
สนับสนุนโดย ซอสปรุงรสตราเด็กสมบูรณ์ขวดเพชรใหม่ เบา ตกไม่แตก ราคาประหยัด ไร่ทิพย์ธัญพืชสะอาด คัดจากไร่ Healthy Made เหมาะสำหรับคนรักสุขภาพทุกเพศทุกวัย เครื่องปรุงสำเร็จไอเชฟ รับประกันความอร่อย ด้วยยอดผลิตกว่า สิบ ล้านซอง เอ เจ ดี วี ดี Home Theater และเครื่องเล่นคาราโอเกะ เตาแก๊ส Lucky Flame รับประกันวาล์วเปิดปิดแก๊ส ห้า ปี ยาหม่องตราถ้วยทอง มิตรคู่เรือน เพื่อนคู่ครัว
คุณผู้ชมคะได้เวลาเรียนภาษาอังกฤษแล้วล่ะค่ะ และวันนี้นะคะก็เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจด้วยค่ะ วันนี้เก๋จึงต้องเชิญแขกรับเชิญของเรามาค่ะ ต้อนรับดรวัชรวรรณฤทธิรงค์ปรมาจารย์ผู้คิดค้นวิธีการพูดและคิดภาษาอังกฤษ จากจิตใต้สำนึกอย่างอัตโนมัติคนแรกของเอเชียค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม
ค่ะ
ในเรื่องที่หนักอกหนักใจคือเรื่องอะไร
โอ้หนักอกเลยก็คือเรื่องที่อยากจะคุยกับอาจารย์นี่คือเรื่องของเรื่องของอสังหาริมทรัพย์
ค่ะ อสังหาริมทรัพย์
โอ้โฮ
ตอนนี้นักลงทุนต่างชาตินะ หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า
ค่ะ
investor นะคะเข้ามา invest เข้ามาลงทุนนะคะ
Investor ค่ะ
ไม่ว่าจะสร้างคอนโดมิเนียม
ค่ะ ใช
นะคอนโดมิ่เนียมทุกอย่างเนี่ยไม่ว่าจะเป็นคอนโดมิเนียมเป็น a single house twin house town house town home อ่ะมาเป็นชุดเลยตอนนี้
ค่ะ ค่ะ อาโอ้มาเป็นชุดเลย
มาเป็นชุดเลยนะคะหรือไม่ก็
<laughs> ค่ะ
land for sale
ค่ะ
อะไรคะ land for sale
ก็คือก็คือที่ดินสำ
ที่ดินไว้ขายนะคะสิ่งเหล่านี้ทั้งหมดทั้งปวงที่ครูพูดเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ก็มารวมกันเป็นคำคำเดียวเราเรียกว่า property
คะ
property นะคะแปลว่าอสังหาริมทรัพย์ที่คุณเก๋บอกนี่แหละ
property ค่ะ อ๋อคำนี้นี่เอง
คำนี้นี่เอง property นะคะทีนี้มาพูดถึงคำว่า
นะคะ ค่ะ
townhouse กับ townhome
Townhouse ค่ะมันต่างกันยังไง
ก็เช่นกันแหละนะคะ
ค่ะ
ถ้าคนรู้จักเล่นคำเนี่ย บอกว่าเราอยากจะสร้างบ้านนะคะให้บ้านนั้นมีความรู้สึกเป็น
ค่ะ
townhome แน่นอนเราจะได้
Townhome อะฮะ
townhouse ซึ่งมีลักษณะของความอบอุ่น
ค่ะ
อยู่ในบ้านหลังนั้นด้วย condominium คืออะไร
ค่ะ ใช่ใช่คอนโดมิเนียมก็คือแบบเป็นตึกหลายๆชั้น
เป็นลักษณะแบบไหน เป็นตึกหลาย ๆ ชั้นนะคะ มีลักษณะเป็น
ค่ะ
stack stack ก็คือการเรียงกันไปเป็นชั้นคอนโดมิเนียมกับ
อืม
flat ต่างกันยังไง flat
นั่นน่ะสิคะมันต่างกันยังไงเพราะว่า
นั่นน่ะสิแล้ว flat ต่างกับ apartment อย่างไรอืม
ใช่บางประเทศอะเขาเรียกมันว่าอพาร์ตเมนต์
อ่า apartment ก็คือห้องเช่า
ห้องเช่า
อันนี้ต้องเช่าแน่นอน apartment ไม่ได้มี for sale
อ๋อ
แต่ condo is for selling ดังนั้นจริง
ค่ะ
ๆ แล้วลักษณะก็คือ apartment กับ flat เนี่ยมันเหมือนเหมือนกันเลยนะคะ
ค่ะ
มันเหมือนเหมือนกันแต่ว่าเอ่อเหมือนอย่างคอนโดมิเนียมจะมีสาธารณูปโภค มี facilities ถูกไหมมีบังคับมี
อ๋อ ค่ะ facility
facilities แต่ flat ไม่ต้อง
ค่ะ
flat ผนังติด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 เรียงกันเป็นคล้ายๆแถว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 อย่างนี้นะคะ
อ๋อ
ราคาก็จะถูกกว่า
อ๋อ
นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเเกี่ยวกับเรื่องของ property นะคะบางส่วนที่เกี่ยวกับประเภทนะคะของบ้าน
อืม ค่ะ
บ้านเดียว บ้านจัดสรร single house
อื
นะคะ single house อะไรพวกนี้
ม
หรือว่าชั้นเดียวก็ one story
one story
ถ้าสองชั้นก็ two story
ค่ะ
อันนี้เป็นความรู้เกี่ยวกับอสังหา
อา
เท่ๆเผื่อท่านผู้ชมมีแขกมานะคะ
ค่ะ พอจะเท่ๆแล้วพอจะรู้แล้วว่าจะหาอะไรให้เพื่อนชาวต่างประเทศนะคะวันนี้ได้ความรู้ไปเยอะเลยคุณผู้ชมล่ะคะมีคำศัพท์มากน้อยแค่ไหนนะคะเรามาทบทวนกันดีกว่าค่ะกฎของการเรียน
เออ ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ดี ไอ วาย Mind Map นะคะสำหรับข้อแรกก็คือเรื่องของคำศัพท์ค่ะวันนี้สามารถที่จะจำแนกแยกแยะว่าคำศัพท์อะไรควรจะใช้ยังไงนะคะและข้อที่สองก็คือการประกอบประโยคนะคะการเรียน
ค่ะ อืม ค่ะ
ดี ไอ วาย ยังคงต้องคำนึงถึงการประกอบประโยคให้ถูกต้องตามหลักไวยากรณ์ค่ะข้อที่สามคือคำศัพท์ที่หลากหลายนะคะทุกๆสัปดาห์ได้คำศัพท์ที่หลากหลายอยู่เสมอนะคะและข้อที่สี่ก็คือการทำแมปในสมองนั่นเองค่ะค่ะ
ค่ะ นะคะ ใครเรียนได้บ้าง
นะคะและก็สามารถเรียนกันได้นะคะตั้งแต่แปดปีขึ้นไปนะคะแปดถึงสิบห้า
ค่ะ ค่ะ
ปีเป็นกลุ่มที่เรียนด้วยกันค่ะ สิบห้า ปีขึ้นไปไม่ว่าคุณจะทำอะไรอยู่ที่ไหนนะคะถ้าเพียงแค่สนใจแล้วก็อยากจะฝึกคุณก็เรียนได้ค่ะ
ค่ะ ค่ะนะคะ ทั้งหมดนี้นะคะท่านผู้ชมไม่สามารถเรียนได้เพียงแค่เทปไม่กี่นาทีนี้นะคะอยากให้ครูเป็นผู้ฝึกให้มาที่นี่เลยค่ะ
อืม
ศูนย์พัฒนาทักษะผู้ประกอบการ อี ดี ซี นะคะ
ค่ะ
หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สาม หนึ่ง สอง สอง เจ็ด หนึ่ง และ ศูนย์ ส ห้า สาม เก้า สอง เก้า เจ็ด เก้า ศูนย์ สอง ห้า สาม เก้า สอง หก สาม เจ็ด ถึง แปด ต่อ หนึ่งศูนย์หนึ่ง ถึง หนึ่งหนึ่งเก้า ได้เลยค่ะ
ค่ะ ก็หวังว่าทุกท่านก็คงจะหันมาฝึกนะคะ มีอะไรต่างๆเนี่ยที่มากมายรอบตัวเราที่เรายังไม่รู้เคลียร์แน่นอนค่ะปัญหาทุกอย่าง
อืมค่ะ
วันนี้ขอบคุณแขกรับเชิญของเราค่ะขอบคุณค่ะ
ยินดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ศูนย์พัฒนาทักษะผู้ประกอบการ อี อี ซี สอนโดยปรมาจารย์ผู้คิดค้นการพูดและคิดภาษาอังกฤษจากจิตใต้สำนึกอย่างอัตโนมัติคนแรกของเอเชีย โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สาม หนึ่ง สอง สอง เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ สอง ห้า สาม เก้า สอง เก้า เจ็ด เก้า ศูนย์ สอง ห้า สาม เก้า สอง หก สาม เจ็ด แปด ตอน หนึ่งศูนย์หนึ่ง หนึ่งศูนย์ห้า ถึง หนึ่งหนึ่งหนึ่ง หนึ่งหนึ่งเก้า
กราบสวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะพบกับดิฉันสุภัตราประคองวงศ์อีกครั้งหนึ่งนะคะกับรายการดีๆพร้อมกับการแนะนำสมุนไพร ที่มาจากธรรมชาติสมุนไพรไทยที่ล้ำค่ามีสรรพคุณทางยา ประหยัดประโยชน์แล้วก็คือความปลอดภัยนั่นเองคนไทยโชคดีนะคะที่เราเกิดในผืนแผ่นดินที่อุดมสมบูรณ์ด้วยพืชพันธุ์ธัญญาหาร รวมถึง สมุนไพรหลากหลายที่ช่วยแก้อาการบรรเทาอาการต่างๆที่ร่างกายนะคะ เอ่อ มีอาการถึงขั้น เล็กน้อยไปจนถึงโรคภัยไข้เจ็บวันนี้จะมาพูดถึงเรื่องของการถ่ายยาก นะคะท้องผูก ยิ่งคนยุคสมัยใหม่ทุกวันนี้เราจะต้องทำงานแข่งกับเวลาความเครียดก็มาครอบงำอาหารการรับประทานนะคะโดยเฉพาะอาหารขยะ อาหารที่ให้คอเลสเตอรอลสูงปราศจากผักกากใยไฟเบอร์เหล่านี้ เป็นสาเหตุที่ทำให้ท้องผูกทั้งนั้นเลยค่ะไม่เป็นไรค่ะก็ขอให้ถ่ายทุกวันนะคะเลือกรับประทานอาหารที่มีกากใยพืชผักผลไม้ ข้าวซ้อมมือข้าว